สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปี หกหก นะ เอ็ม คิว ของชาวกรกฎนะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบของไทยค่ะ ไม่ฟิกซ์นะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเปิดไพ่นะคะ Moonology ก่อนเป็น guideline เรื่องทั่วไปนะคะ Take a breather นะคะ Unleash your kindest self แล้วก็ detoxify ช่วงนี้นะคะจักรวาลอยากให้คุณผ่อนคลายนะคะ Take a breather ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่นะคะ ในตอนนี้ก็อยากจะให้พักเหนื่อยก่อน พักหายใจก่อนเนาะ อะไรที่มันยังทำไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ ปล่อยวาง Unleash your kindest self ก็คืออยากให้คุณเนี่ยกลับไปสู่โหมดของคนที่มีความคิดที่เป็นบวกนะคะ เป็นคนที่คิดแบบ positive kindness ก็คือเรื่องราวของความเมตตาอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวที่จะเป็นคนดีนะคะ ไม่ต้องกลัวที่จะกลายเป็นคนที่ดูอ่อนแอในสายตาคนอื่นนะ เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณเป็นน่ะดีที่สุดนะคะ ซึ่งคุณก็มีความแบบอ่อนโยนนะคะ มีความเมตตาอยู่ในตัวอยู่แล้ว กลับไปสู่โหมดนั้นจะทำให้ชีวิตคุณเจริญขึ้นนะคะ detoxify ก็คือการ detox เนี่ย อันนี้ตรงตัวเลยนะ ต่อเนื่องจากการที่บอกว่าให้เป็นคนดีในแบบที่คุณเป็นน่ะนะคะ เอ่อ ถ้าคุณพยายามจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองโดยการ acting นะคะ ทำอะไรที่แบบดูแข็งกร้าวอะไรเงี้ย ที่มันไม่ใช่ตัวของตัวเองอะ จักรวาลบอกว่าเลิกทำซะ แล้วก็กลับไปเป็นตัวของตัวเองนะคะ จะดีที่สุดนะคะ detoxify อีกนัยหนึ่งก็อาจจะหมายถึงการล้างความคิดด้านลบออกไปจากตัวเรานะคะ แล้วก็คิดแต่สิ่งที่มันเป็นบวกนะ แล้วก็ถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรที่มันไม่ดีอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่มันไม่ดีต่อสุขภาพก็ได้นะคะ นี่ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เราไม่ได้ดูแลตัวเองนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้นะ ตรงนี้มันใช้ได้ทุกมิติของชีวิตนะคะ การคิดลบนี่อันตรายที่สุดด้วยนะ ก็อยากให้คุณเนี่ยดีท็อกซ์ความคิดตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับรายเดือนเนี่ยเมย์จะมีในส่วนของ guideline แถมให้นะคะ ปกติถ้าดูดวงส่วนตัวเมย์ก็จะเปิดไพ่ guideline ให้ด้วยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ จะเปิดไพ่ทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะคะ เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะ ถ้ายังโสดสนิทอยู่นะคะ หรือว่ารอรักเก่าเนี่ย มีดวงแยกให้นะคะ ตำแหน่งแรกคือตัวตนคุณนะ ตำแหน่งที่สองตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่สามสิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่สี่พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ห้าสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่เจ็ดอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นบทสรุป ตรงนี้จะเปิดให้หลายใบนะคะ ท้ายสำรับนะคะ เป็นเจ็ดคทาขึ้นมากับหัว อุปสรรคน้อยลงนะ แล้วก็ข้อขัดแย้งนะคะ ในใจของคุณสองคนลดลง ถ้าจะเคลียร์ใจกันน่าจะง่ายขึ้นแล้วแหละตอนนี้นะคะ ค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณเก้าดาบ อย่าเพิ่งตกใจ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากนะคะ ถ้ามันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมากจนเกินไป มันก็อาจจะหมายถึงคนที่วิตกกังวลเนาะ เอ่อ เนี่ย ถึงได้บอกว่าพอเป็นรายเดือนเมย์จะมี Moonology guideline ให้อ่ะ คุณก็ลองกลับไปดูไพ่ Moonology ที่เมย์ทำนายเมื่อกี้แล้วกันว่า จักรวาลบอกว่าให้คุณอ่ะไม่เครียด แล้วก็ detoxify ก็คือว่าเลิกคิดลบนะคะ นะ ไม่เครียดก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ตรงตัวเลย ไม่ว่าจะคิดมากเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องความรักก็ตามนะคะ คิดมากในแง่ลบมันไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองนะ แฟนคุณนะคะ ได้ The Chariot ขึ้นมากลับหัว ดีขึ้นนะ จริงๆแล้วเขาเองก็ตระหนักถึงข้อขัดแย้งหรือว่าช่องว่างระหว่างคุณสองคน และเขากำลังพยายามที่จะลดช่องว่างตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทำอะไรผิดเนี่ย เขากำลังปรับปรุงแก้ไขนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นสามถ้วยกลับหัว ต้องระมัดระวังเรื่องของการเข้าใจผิด ความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงคนสองคนที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ เอ่อ ไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้เนาะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็น The Fool นี่ดีมากเลย ก็หมายถึงคุณสองคนเนี่ยยังมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่เสมอ พร้อมให้อภัยกันเสมอนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้เป็นสี่ถ้วยกลับหัว ช่วงนี้แฟนก็อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจเช่นเดียวกัน แล้วก็เขาเองก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเหมือนกันนะ เขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขาตรงนี้เหมือนกันนะคะ ไพ่สี่ถ้วยกลับหัวเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่มีเวลาให้กับความรัก romance อะ มันไม่ได้หมายถึงความเฉยเมยนะคะ แต่อาจจะหมายถึงคนที่พยายามแล้วแต่ไม่สามารถแบ่งเวลาให้ได้นะคะ มุมมองที่เขามองคุณดีมากเลยเป็น The Empress คุณคือที่หนึ่งในใจของเขา เป็นคนที่เขาจะลงเอยด้วยนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ เด็กถือถ้วยกลับหัว ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ทั้งสองฝ่ายนะ อย่าคิดมาก อย่าอ่อนไหวมากจนเกินไป แล้วก็ถ้าคาดหวังในเรื่องของเงินโชคลาภนะคะ ก็ให้ลดความคาดหวังลงจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยดีนะ ในเรื่องของโชคลาภอะไรแบบนี้ ค่ะ มาดูบทสรุปนะคะ มีไพ่เก้าถ้วยกลับหัว ยังมีเรื่องไม่พึงพอใจอยู่บ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ หกคทาที่กลับหัวเนี่ยค่ะ ไม่สามารถตอบโจทย์ซึ่งกันและกันได้นะคะ ในเรื่องที่เป็นเรื่องหลักๆ ในความสัมพันธ์ มันอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีการให้โอกาสกันอยู่นะคะ Eight of Swords แล้วก็เจ็ดเหรียญก็หมายถึงการมีความอดทนให้แก่กันและกัน ถึงแม้ว่าคุณทั้งคู่ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งยังมีบางเรื่องที่ทำให้ไม่พอใจหรือสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่ยังทำให้ไม่เป็นที่พึงพอใจอ่ะ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะไปต่อทั้งคู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณกรกฎลดความคิดมากลงไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีกว่านี้อีกนะคะ ฝากไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันต่อเลยค่ะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ชัยโย underscore stone Passion นะคะ Getting to know each other แล้วก็ Playfulness คุณสองคนยังมี passion ต่อกันนะคะ ยังรักกัน ยังพร้อมจะเริ่มต้นใหม่เสมออย่างที่บอก แล้วก็ getting to know each other ก็หมายถึงการยอมรับในตัวตน ในนิสัยใจคอนะคะ ของกันและกันในแบบที่เป็น อย่าคาดหวังในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น Playfulness ก็คือบรรยากาศในความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำกันต่อเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดมีเสียงแทรกเนาะ ฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเสียงรถนะคะ Ask for help from others recovery แล้วก็ forgiveness ว้าว จะมีการขอโทษกันนะคะ แล้วก็จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดไม่สามารถเคลียร์กันเองได้ ขอตัวช่วยได้นะ อาจจะเป็นพ่อสื่อแม่สื่อนะคะ ที่ช่วยประสานรอยร้าวให้คุณสองคนมันจะได้ง่ายขึ้น Recovery ความสัมพันธ์จะฟื้นฟูอย่างแน่นอนนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวกรกฎและก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ชอบการทำนายแบบกระชับสั้นๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด แปด มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ เก้าร้อย ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ